กลับมาในช่วงที่ 2 ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชังประยูรครับ และนายแพทย์จักรพงศ์ ไพบูลย์ครับ คุณหมอครับกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ
โรคริดสีดวงทวารครับคุณหมอครับ ถ้าคนที่บอกว่าใช้ช่วงทวารบ่อยๆเนี่ยนะฮะจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณหมอ สามารถมีโอกาสเป็นริดสีดวงทวารได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอ
เป็นเกย์ใช่ไหม
ฮะ
ก็มีงานรายงานนะครับว่าเป็นมากกว่า
ครับ
ทั้งนี้เพราะว่ามันริดสีดวงทวารมันเกิดจากการที่เป็นเส้นเลือดขอดแล้วก็การอักเสบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ไปยุ่งเกี่ยวบริเวณนั้นเนี่ยย่อมมีโอกาสที่จะอักเสบหรือเส้นเลือดขอดได้ง่ายกว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดามีโอกาสจะเกิดได้มากกว่า
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็ติดเชื้อแล้วก็จะเจ็บอะไรได้มากกว่า
อืม ครับ คุณหมอครับ โรคริดสีดวงทวารเนี่ยสามารถมีทางรักษาหรือทำให้หายขาดได้ไหมครับ
หายขาดได้สิฮะเพราะว่าพอเราเป็นปั๊บรีบรักษานะฮะเช่นว่าพอเราเจอปั๊บคุณหมออาจจะรักษาด้วยการให้ยาระบายกิน
ครับ ครับ
เปลี่ยนนิสัยไม่จากที่ไม่กินผักผลไม้ก็เป็นกินผักผลไม้
ครับ
มีการให้ยาเหน็บลดการอักเสบมีการให้ยาฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
และให้ยาระบายมันสามารถหายได้แล้วถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยไม่เบ่งไม่อะไรก็สามารถจะหายโดยไม่เป็นอีกได้
ครับ ครับ อืม
เป็นโรคที่หายได้ฮะ
ครับ ริดสีดวงทวารนี่ไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมคุณหมอ
เดี๋ยวนี้ทุกโรคกรรมพันธุ์เกี่ยวข้อง
อืม
ยกเว้นอุบัติเหตุ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นฮะ
ก็คือ
คนจะเป็นก็จะเป็นใช่ฮะกรรมพันธุ์อาจจะมีผลต่อกระบอกและกรรมพันธุ์มันรับกรรมมานะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะมีผลต่อการลำไส้ท้องผูกอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
หรือก็ทำให้อาจจะเป็นได้สรุปว่ามีผลฮะ
ครับ
เกี่ยวหมดทุกโรค
คุณหมอริดสีดวงทวารถ้ารักษาหายแล้ว มันสามารถกลับมาเป็นอีกได้ไหมครับ
เป็นอีกได้สิฮะโรคทุกอย่างที่หายแล้วเนี่ยมักจะเป็นอีกได้เสมอ
ครับ
เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้เราเป็นเนี่ยบางทีเราไม่สามารถกำจัดได้ทุกสาเหตุ
ครับ
อย่างเช่นเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่กินผักผลไม้เราก็ไปกินผักผลไม้สักครู่ก็ขี้เกียจกินอีก
ครับ
มันก็เป็นใหม่อีก
ก็กลับมาเป็นอีก
ใช่ฮะหรือเราบอกว่าอย่าไปเบ่งนั่งอ่านหนังสือสักครู่ก็เบ่งอีกเพราะมันเป็นนิสัยที่เราทิ้งไม่ค่อยได้
อืม ครับ อื
ดังนั้นคนที่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมเนี่ยจึงชอบที่จะเป็นใหม่ได้อีกเสมอ
ม อ๋อ ครับ
ดังนั้นเราต้องแก้อย่างเด็ดขาดโอกาสก็จะน้อยลงไป
ครับ คือถ้ายังมีพฤติกรรมแบบเดิมๆเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาเป็นอีก
ก็มันต้องเป็นเดิมๆ เหมือนคนที่กินจุกจิกแล้วอ้วน
ครับ
ลดความอ้วนไปได้แต่ยังชอบจุกจิกสักพักก็ต้องอ้วนใหม่
สักพักกลับมาอ้วนอีก
อย่างนั้นนะฮะ
ครับ คุณหมอครับ ริดสีดวงทวารเนี่ยพอถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันสามารถเกิดโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นได้ไหมครับ
ริดสีดวงทวารจริงๆแล้วเป็นแล้วก็มักจะไม่กลายเป็นอะไรนอกจากว่าตัวมันจะอักเสบเน่าทรมาน
ครับ อืม
รักษายากขึ้นต้องจากแทนที่ต้องแค่เหน็บยาหายกลายเป็นต้องผ่าตัด
ครับ ครับ
เอาออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แต่ที่น่ากลัวกว่าริดสีดวงทวารคือว่า มะเร็งลำไส้
อืม
ซึ่งอาการมาเนี่ยเหมือนริดสีดวงทวาร
ครับ
คือบางคนก็บอกมีเลือดออกนิดหน่อยแล้วหน่วงๆเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ไม่ไปตรวจ
ครับ
แต่ความจริงมันไม่ใช่ริดสีดวงทวารตั้งแต่ต้นเลยฮะมันเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ อืม
กว่าจะรู้ก็จะลุกลามไป
อืม
หมอมีเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยคนหนึ่ง
ครับ
เพื่อนคนนี้เป็นคุณหมอ
ครับ
รักษามะเร็งเองเลยทีเดียว
ครับ
ตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ
กว่าจะรู้กระจายไปทั้งตัว
ฮะ
เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปตรวจ
ครับ
ละเลย
ครับ
ฮะ
คุณหมองี้มันแยกแยะได้ยังไงครับระหว่างริดสีดวงทวารกับมะเร็งลำไส้อะครับ
แยกแยะไม่ได้จึงต้องรีบไปตรวจ
ครับ
เพราะเราแยกแยะไม่ได้ฮะ
นั่นแปลว่าอย่างที่คุณหมอบอกในเบรกแรกว่าถ้าเป็นปั๊บอย่าอายหมอ
ใช่ฮะเพราะว่าเรากลัวเป็นมะเร็งลำไส้มากกว่า
อืม
จึงต้องรีบไปตรวจโดยด่วนเกิดไม่ใช่ริดสีดวงอ่ะหรือมันเกิดเป็นแค่ริดสีดวงด้วยมะเร็งลำไส้ด้วยล่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปตรวจเสมอ ฮะ
อืม
จึงอายไม่ได้เลยบอกแล้วว่ามันเหมือนกับไฟในตัวเราไฟในบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราเจอไฟไหม้บ้านหย่อมนึงเรารีบไปดับก็จบ
ครับ ครับครับ
แต่เราไม่ดับเราวิ่งหนีออกนอกบ้าน
ครับ
มันก็หมดบ้านฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่สงสัยเป็นโรคร้ายเราต้องรีบจัดการมันเสมอเราหนีไม่ได้หรอกมันอยู่ในตัวเรา
ครับคุณหมอ
เหมือนไฟในบ้าน
บางคนเนี่ยบอกว่าพอจะไปตรวจปั๊บเนี่ยกลัวว่าคนรอบข้างรู้แล้วเขาจะล้อหรือจะอายในเรื่องของการที่บอกไป
เราไม่ได้ไปบอกคนรอบข้างสิฮะ
ฮะ
เราไม่จำเป็นต้องบอกใน Facebook ว่าฉันจะไปตรวจริดสีดวงนะ
อืม
ถูกไหมฮะเราก็โทรหาโรงพยาบาลถ้าเราอายบอกแล้วว่าให้เลือกโรงพยาบาลเอกชน
ครับ ครับ
โทรไปเลยฮะทุกโรงพยาบาลเอกชนมีเบอร์โทรศัพท์
ครับ
โทรไปแล้วบอกขอแผนกนัด
ครับ
แล้วบอกว่าขอหมอศัลยกรรม
ครับ
ที่ตรวจริดสีดวงได้และเป็นผู้หญิง
ครับ
โรงพยาบาลคุณมีไหม
ครับ
ไม่มี
ครับ
คุณก็เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่
ครับ
โทรไปพอมีปั๊บนัดเจอคนนี้คุณก็นัดไป
ครับ ครับ
ง่ายๆ
คุณหมอถ้าคนอยากไปตรวจเขาไม่เคยตรวจเนี่ยเวลาคุณหมอเขาจะตรวจเนี่ยเขาจะตรวจยังไงครับ
เขาก็จะต้องตรวจก้นเสมอแล้วฮะ
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยเจ็บอะไรฮะเขาก็จะทายาแล้วก็จะมีเครื่องมือเล็กๆแล้วก็ส่องกล้องดู
ฮะ อ๋อแค่นั้นเอง
ฮะแค่นั้นเองฮะ
ครับ
ส่องกล้องดูเนี่ยรู้แล้วว่าริดสีดวงมันง่ายมากมันอยู่ตื้นๆเห็นเลยฮะว่าถ้าสงสัยว่าข้างในลึกๆจะมีอะไรจึงค่อยส่องกล้องที่ยาวกว่านั้น
ครับ อืม อ๋อครับ
ปกติกล้องของหมอเล็กๆนิดเดียวเองฮะ
ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลฮะแล้วกล้องก็ไม่เจ็บ
ครับ
กล้องก็มีขนาดเล็กๆเหมือนกับขนาดอุจจาระของเราอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ
ค่ะก็ง่ายๆฮะ
ครับคุณหมอครับวิธีการปฏิบัติตัวของคนที่เป็นริดสีดวงทวารเนี่ยเขาต้องทำยังไงถ้าเขาเป็นแล้ว
เขาก็มีการรักษาหลายขั้นตอนขึ้นอยู่ว่าเขาเป็นระยะไหนนะฮะ
ครับ
ถ้าน้อยๆก็อย่างแรกคือต้องเรื่องไม่ให้ท้องผูก
ครับ
ทานผักผลไม้ถ้าจำเป็นก็ต้องทานยาระบาย
ครับ
2คือต้องแก้ด้วยการไม่เบ่งถ่ายอุจจาระ
ครับ
3อาจจะมียาเหน็บ
ครับ
นะฮะยาเหน็บถ้าเป็นมากอาจจะมีการนั่งแช่ก้นด้วยด่างทับทิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นั่งคือ
นั่งน้ำอุ่น
นั่งแช่ลงไป
ใช่ฮะเช่นทำในห้องน้ำอาบน้ำเสร็จก็นั่งในห้องน้ำสักครึ่งชั่วโมง15 นาทีน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มีคุณหมอรักษาแล้วคุณหมออาจจะต้องฉีดสีเข้าไปฉีดสารเคมีเข้าไปรักษา
ครับ ครับ
คุณหมอจะต้องผ่าตัดนัดผ่าตัด
ครับ
ฮะ
ผ่าตัดก็คือผ่าตัดเล็กๆใช่ไหมคุณหมอ
ไม่นะฮะผ่าตัดทีต้องดมยาสลบเสมอ
ทำไมอะครับคุณหมอ
มันเจ็บ
อ๋อครับ
ผ่าตัดก้นนี่เป็นภาวะที่ความรู้สึกเยอะ
อืม
ถ้ามีการผ่าตัดอะไรแบบมันจะต้องดมยาแล้ว
ครับ
มันเจ็บ นะ
อืมก็คือต้องดมยาให้สลบ
ใช่ฮะซึ่งดีใช่ไหมเพราะเราไม่เจ็บ
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็หายแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ของที่น่ากลัวฮะ
ครับคุณหมอครับแล้วถ้าอาหารเนี่ยฮะอาหารหรือสารอาหารอะไรเนี่ยที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นริดสีดวงทวารมีไหมครับ
ผมว่าผลไม้ มะละกอสุกดีที่สุด
ครับ
ถ้าได้กินผลไม้มาช่วยระบายสุดเป็นมะละกอสุก
ครับ
แต่จะเป็นกล้วยเป็นส้มเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นผลไม้
ครับ
ฮะน่าจะลดได้ดีที่สุดฮะ
ครับคุณหมอคนที่เป็นริดสีดวงทวารถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะครับอยู่ในขั้นตอนการรักษาเวลาถ่ายเขาจะเจ็บไหมครับ
ริดสีดวงทวารมีทั้งแบบเจ็บและไม่เจ็บ แบบเจ็บยังไงก็เจ็บ
อืม
เพียงแต่จะก็ต้องค่อยๆเจ็บน้อยลงเรื่อยๆเมื่อรักษาถูกทางฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติเรารู้ว่าเราเป็นแล้วนะครับคุณหมอครับ
ฮะ
รักษาเราใช้เวลานานไหมคุณหมอกว่าจะหายครับ
ไม่นานฮะบางคนอาทิตย์เดียวก็หาย
อืม
ถ้าเป็นน้อยๆนะฮะ
ครับ
บางคนเหน็บยา3วันหายเลย
ครับ
ฮะ งั้นบอกแล้วว่ายิ่งรักษาเร็วนะฮะ
ครับ
หายง่ายมาก
อืม
และไม่ต้องมากเรื่องบางคนปล่อยให้เป็นนานต้องรักษาผ่าตัดอาจจะเป็นเดือนกว่าจะหาย
ครับ อืมคือรู้เร็วไปตรวจเร็วรักษาเร็วหายเร็วแน่นอน
ใช่ฮะ ฮะเหมือนไฟไหม้เทียนไขกับไฟไหม้กองไฟใหญ่ๆดับนานไม่เท่ากัน
อืมใช่
ฮะ
ครับคุณหมอครับข้อห้ามของคนที่เป็นริดสีดวงทวารเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ห้ามไปยุ่งกับมันด้วยตัวเอง
ห้ามไปยุ่งกับ ริดสีดวงทวารด้วยตัวเอง
ใช่ฮะ
ยังไงครับคุณหมอ
บางคนเอายาหม่องไปทา บางคนเอายาสีฟันไปทานี่ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะฮะ
อ๋อมันมีความเชื่อแบบนั้นเหรอครับ
มันมี บางคนก็เขาว่าอะไรดีก็เอาไปพอกเอาไปทา
อืมอืม
ไม่ได้นะฮะ ข้อห้ามก็คือว่า อย่าไปยุ่งกับมันด้วยตัวเอง
ครับ
อันที่สองก็หาคุณหมอ
ครับ
ข้อห้ามคืออย่าอายที่จะหาคุณหมอ
ครับ
เร็วที่สุดเร็วที่สุดเลยยิ่งดีครับ
ครับ บางคนเนี่ยพอเจ็บปั๊บไม่ไปหาหมอหาอะไรมานั่งลอง
ประเด็นคือเกิดมันเป็นมะเร็งล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบหาหมอเสมอ
เพราะฉะนั้นริดสีดวงทวารกับมะเร็งลำไส้เนี่ย
อาจจะมาด้วยอาการเดียวกัน
อาจจะมาอาการเดียวกันแต่
คือหน่วงๆเหมือนกัน
เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
ถูกต้องฮะ
อืมคุณหมอครับอย่างนี้เวลาที่อันนี้ผมนึกต่อยอดนะคุณหมอ
ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นริดสีดวงทวารแล้วเนี่ยครับถ้ามันมีอุจจาระผ่านตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดเชื้อโรคไป โดนกับริดสีดวงทวารหรือเปล่าอะฮะ
โดนฮะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นริดสีดวงทวารแล้วมีการอักเสบจึงต้องมียาฆ่าเชื้อโรคกิน
อืม
แล้วพออุจจาระเสร็จต้องมียาเหน็บตามเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกทีหนึ่ง
เหน็บ เหน็บเพื่อฆ่าเชื้อโรค
อะไรอย่างนี้ถูกต้องฮะ
อย่างนี้การทำความสะอาดต้องแตกต่างจากคนปกติไหมคุณหมอ
ไม่หรอกฮะก็แค่เหน็บยาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ล้างก้นธรรมดาปกติไม่มีอะไร
ครับ ครับ
ถ้าเป็นแผลที่แย่มากๆอักเสบมากก็พอถ่ายอุจจาระเสร็จอาจจะมีการนั่งแช่
ครับ
ยาฆ่าเชื้อนั่งแช่ด่างทับทิมหลังถ่ายอุจจาระอะไรอย่างนี้
อ๋อครับ
ฮะ
คุณหมอครับอย่างถ้าคนที่ถ่ายอุจจาระแล้วไม่ค่อยได้ล้างก้นอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เป็นริดสีดวงทวารได้ไหมครับ
หามาให้ดูสักคนสิฮะที่ถ่ายอุจจาระแล้วไม่ค่อยได้ล้างก้นมีนะฮะ
อ่ะ เมื่อปัจจุบันเขาชอบเช็ดนะคุณหมอ
คืออย่างนี้ฮะเป็นเรื่อง ผมจะบอกให้เป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งการใช้ทิชชู่เช็ดเนี่ย
ครับ
ทำให้เป็นแผลที่ก้นได้
อืม
มันจะเช็ดและบาดและเจ็บมันจะกลายเป็นแผลที่ไม่ใช่ริดสีดวงฮะเขาเรียกว่าแผล
อืม ครับ
fissure เป็นว่าร่องที่ก้นได้และเจ็บอักเสบได้
ครับ ครับ
ดังนั้นคนที่เจ็บที่ก้นหรือทิชชู่เนี่ยควรใช้ทิชชู่เปียกเช็ด
เพราะปัจจุบันนะคุณหมอไปไหนไม่
ทิชชู่เปียกซับเช็ดเช็ดเสร็จแล้วก็ทิชชู่แห้งเนี่ยใช้ซับเท่านั้นอย่าเช็ด
ครับ
นะฮะ
อ๋อครับเพราะปั
ต้องเลือกที่นุ่มๆด้วย
จจุบันจะเจอไปห้องน้ำที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ฮะ
ทิชชู่อย่างเดียวแล้วเขาจะไม่มีที่ฉีดน้ำ
ถูกต้องฮะ
อย่างนี้เราแก้ปัญหาโดยการที่พกทิชชู่เปียกเลย
ใช่ฮะถ้าเราเป็นริดสีดวงหรือก้นเราไม่ค่อยจะดีนะฮะเราควรจะพกทิชชู่เปียก
ครับ
ไปห้องน้ำต้องมีทิชชู่ของเราอยู่แล้วฮะจึงจะดีที่สุด
ครับ
ผู้หญิงเขาเตรียมกันเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่ผู้ชายนี่สิฮะจะไม่ได้เตรียม
ฮะ
ใช่ไหมหาอะไรหาไปหามา
ไปอาศัยหยอดเหรียญเอา
ฮะฮะ
หน้าห้องน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ทิชชู่เปียก
ฮะ
ในการเช็ดทำความสะอาด
ฮะ
ทิชชู่แห้งเนี่ยเอาไว้ซับอย่างเดียวอย่าไปถูแรง
ถูกต้องฮะ เรื่องอะไรจะไปถูแรงๆจริงไหม มันก็ต้องเจ็บแถวนั้นเป็นเนื้อเยื่ออ่อนทิชชู่สมัยนี้มีทั้งแพงและมีทั้งแบบเนื้อหยาบเนื้อไม่เหมือนกัน
ๆครับ ครับ
เราต้องเลือกให้ดีๆ
อืม
บางอันนี่ดึงมาถ้าจะเป็นกระดาษด้วยซ้ำไป
อ๋อใช่
แบบนี้จะเจ็บมากไม่ควรที่จะเช็ดเลยฮะต้องใช้ซับอย่างเดียวฮะหรือไม่ต้องชุบน้ำมันก่อน
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ต้องระวังในการดูแลตัวเองเหมือนกัน
ฮะ ต้องระวังฮะฮะ
ครับคุณหมอครับข้อห้ามของคนที่เป็นริดสีดวงทวารเนี่ยครับมันมีอะไรหลายอย่างมากไหมครับ
ไม่มีบอกแล้วของกินก็ไม่ได้ห้าม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วระวังไม่ให้ท้องผูกไม่เบ่ง
ถ้ามันอักเสบคุณหมอพวกของที่มันไปกระตุ้นแสลงอย่างเงี้ยคุณหมอ
แสลงใช่ไหมฮะ ทางวงการแพทย์เนี่ยไม่มีของแสลง
ครับ
ยกเว้นว่ายาที่ทำให้ท้องผูกนะฮะ
ครับ
ทางวงการแพทย์ไม่ได้มีของแสลงจะกินอะไรก็กินได้
อืม
แต่สำคัญคือเชื้อโรคก็มียาฆ่าเชื้อโรคทั้งเหน็บทั้งแช่
ครับ
ทั้งกินฮะ
อย่างบางคนเนี่ยครับคุณหมอความเชื่อของคนโบราณเขาบอกว่าถ้ามันมีแผลอักเสบอะไรเนี่ยไข่อย่ากินปลาทูอย่าไปกินเงี้ยมันเป็นเรื่องจริงข้าวเหนียวอย่าไปกินเงี้ยเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ฮะ ไม่จริงฮะเพราะว่าหมอก็อักเสบทั้งตัวบางทีหมอเป็นแผลหมอกินทุกอย่างเลย
อืม
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
แล้วคนอื่นเขาก็กินทั่วโลกฝรั่งเขากินก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ อืม
งั้นความเชื่อเหล่านั้นจึงไม่จริง
ครับคุณหมอครับคำแนะนำของคนที่ ต้องระวังนะครับคนที่ไม่อยากเป็นริดสีดวงเนี่ยเราจะแนะนำเขายังไงดีครับคุณหมอ
ทานผักผลไม้ไม่เบ่ง ฮะ เข้าห้องน้ำให้ระวังไม่เช็ดแรง
อืม
แล้วก็แค่นี้เอง
แค่นี้ก็ห่างไกลจากริดสีดวงได้ง่ายๆแล้ว
ห่างไกลแล้วฮะ
ดูแลตัวเองโรคนี้ก็
ง่ายมากโรคนี้เป็นโรคที่ไม่ซีเรียสอะไร
ครับ
แต่ว่าอย่าละเลยเพราะถ้าละเลยแล้วเกิดมันเป็นเยอะก็จะรักษาก็จะต้องเจ็บ
ครับ
แล้วก็ถ้าละเลยแล้วเกิดมันเป็นโรคอื่นที่ไม่ใช่เช่นเป็นมะเร็ง
ครับ
มันก็จะลำบาก
นั่นนะเป็นเรื่องที่ต้องกังวลเลยแหละ
ก็เพื่อนของหมอเสียได้เรื่องนี้เลย
ครับ
นะฮะไม่น่าเชื่อเลยว่า
ครับ
เป็นหมอมะเร็งจะพลาดเรื่องนี้ได้
นั่น
พอเป็นกับตัวเองเสร็จปั๊บเนี่ยก็เป็นริดสีดวงไงฮะมันก็คิดว่ารักษาเองได้
ครับ อืม
เหน็บยาเองได้ไม่ไปให้คนอื่นดู
อืมเพราะว่าอาจจะรู้สึกอายเหมือนกัน
อายอาจรู้สึกว่าอายแล้วหรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันเรื่องเล็กน้อย
อืม
เหน็บยาเองก็ได้แล้วก็ลองเหน็บก็เสียเวลาไปเป็นเดือน
ครับ
พอไม่หายแล้วค่อยไปดูค่อยรู้ว่ามันกระจาย
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับคุณหมอครับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับจะไขข้อข้องใจครับเกี่ยวกับเรื่องของคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ
ครับ